นี้คนหนึ่งไหม
หมดไหม
แบ่งเขา
เรียกไปเรียก
ไปฝั่งนู้นแทน
ไปนี่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เลยครับ
ไม่ได้
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ล้อเล่นนะ
อดแข่งแล้วเนี่ยอดแข่งแล้ว
อ่ะถ่ายรูปอยากแข่งเหรออยากแข่งเหรออ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอันนี้น้อง
เด็กเด็กๆไม่ต้องซ้อนกันนะคะยืนยืนแผงได้เลย
โอเค
กลัวน้องโดนบัง
ยืนแผง
ให้แบบปีกตัวนิดนึง
ซ้อนนิดนึงโอเคได้ไหมคะพี่พี่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะพร้อมไหมคะพี่พร้อมนะ
ไปจ้าเอาวีมายังเอาวีเอาวีเอาวี
เอาก็เอาวีพร้อมแล้วใช่ไหมคะโอเคพี่ถามกล้องลูกค้าก่อนโอเคเริ่มเลยค่ะแนะนำ
One two three A T L A S สวัสดีครับพวกเรา Atlas สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมจอย
ครับผม เป็น
เล่น อาร์ โอ วี อยู่แล้วไหมคะ
เล่นเล่นครับนี่ไหนไหนไงอดนิดนึงอดนิดขิงนิดนึง
บอกเขาไปบอกบอกบอกหน่อยนะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไง
ไม่ก็เล่นแบบ
ขำๆ
ขำๆครับแบบอยู่ Supreme เก่าเฉย
ไม่ขำแล้วมั้ง
ขำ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 ก็เล่นเล่นเล่นกันบ่อยครับ
ใช่จริงเล่นกันมานานแล้วเนาะเพราะเรา
ใช่
เวลาอยู่ด้วยกันเราชอบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับเป็นกิจกรรมที่สนุก
ใครตึงสุดในทีม
โอ้
นายนาย
ก็ต้อง Supreme นะครับ
นายจริงๆครับผม
เรายังไงพี่นาย
ๆไปถึงเล่นเกมตึง
มือตึงเพราะว่าเล่นจนเช้า
เขาบอกว่าเราเต้นจนขาตึง
เอออย่างอื่นก็ตึงครับแขนคอตึงเลยครับเต้นเต้นเยอะเต้นเยอะ
คือเขาสามารถเล่นไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยได้เออว่าไงดีกว่า
เก่งเก่งซะแล้ว
การแข่งขันของเมื่อกี้บ้างยังคะ
ดูครับ
ดูครับดูครับ
เดือดขนาดไหน
โอ้ยเหมือนเชียร์บอลเลยครับเนี่ย
ได้เชียร์กันมันมากเลย
เสียงดังมากเมื่อกี้ในห้อง
ถ้าถ้าเราลงแข่งแต่ละคนจะเล่นตำแหน่งอะไร
โอ้ยไล่เลยพี่
ไล่เลยดีกว่า
ผมน่า jungle ฮะ
เออ
ผมจอง carry ครับ
ผม Dark Slayer
อ่าผมผมเป็นแทงครับเป็น tank
support
carry เหมือนกันครับ
เออ
ผม roam ครับ
ผมผมเล่น mage ครับผม
อ่า
เห็นคนเดียวในทีมเลยเนี่ย
เรียกได้ว่าแบกทีมกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าครบทีม
ถ้าเราเล่นมีเทคนิคอะไรแบบวิที่เราจะเอามาปรับเป็นแผนในทีมเราไหม
ฟังพี่นายฮะ
ก็น่าจะต้องเอ่อดูตอน draft draft ฮีโร่ครับ draft ตัวละครแล้วก็แก้ทางกับฝั่งตรงข้าม
เมื่อกี้ในห้องเขานั่งนี่เลยนะเขานั่งคิดแล้วอุ้ยน่าจะ
ใช่
ซึ่งเขาก็กดมาจริงด้วย
วิเคราะห์วิเคราะห์
สุดยอดสุดยอด
พี่พี่นายลองวิเคราะห์เกมสองเกมสักหนึ่งเกมอ่ะให้หน่อย
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแมตช์ใครบ้าง
เกมแรกไหมเกมแรก
เกมแรกดีกว่าเกมแรก
เกมแรก
เกมแรกที่เป็นเอ่อ
ได้
ไ
ได้
จริงๆอ่ะตอนแรกผมดูฮีโร่อ่ะผมคิดว่าพ็อกซี่น่าจะแบบเล่นเล่นแบบชนะอะไร
คิดว่าน่าจะได้เปรียบ
น่าจะได้เปรียบแต่ว่าแต่ว่าเหมือนคนที่โดดเด่นอ่ะคือชีส
เฮ้ย
คือคือชีสเล่นแบบถูกจังหวะแล้วแล้วเพื่อนตามสวยทุกทุกช็อตเลย เงินก็เลยห่างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยแพ้อะไร
นี่ขนาดชีสที่เปิดปากก่อนเลยนะ
ใช่ใช่
ตัวตึงนะครับ
อ๋อใช่แล้วก็เอาชีสเปิดปากมาเร็วแล้วก็ไม่ได้มีการแก้ตัวบิลโล่เลย
อ่า
อันนี้ก็ผมพูดอย่างนี้ได้เลยเหรอผมผมเหมือนเด็กติดเกม
ไม่แสดงแสดงความรู้ไง
แสดงความ
ผมเหมือนแบบเด็กติดเกม
แสดงแสดงแสดง
สามารถ
ความสามารถ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพ็อกซี่กับมัดจะแข่งกัน
อ่ะ
อ่ายังไงดีเราเรา
เราวิเคราะห์ยังไง
วิเคราะห์วิเคราะห์
ในฐานะที่เราถ้าเราเป็นโค้ช
อ่ะ
ต้องให้พี่คิมไม่ลืมแบนก่อน พี่พี่คิมต้องต้องแบนก่อน
ต้องแบนก่อนแต่แรก
ทำทำไมคะทำไม
พี่คิมว่าลืม
พี่คิมไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ตาแรก
ที่ลืมแบน
ตาแรกเขาลืม
ใช่ใช่เขาบอกอยู่ว่าแบนไม่ทัน
ใช่
อ่า
แบบไม่ทันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเมื่อกี้ได้คุยกับแทดครับเพราะว่าเราแข่งกันว่าใครว่าทายทายว่าใครชนะ
แต่แต่ผมจองนะผมจองเชียร์บัสครับผม
อ่า
มาแน่บัสมาแน่
ผมผมเชียร์พ็อกซี่ฮะ
รอดูครับรอดูครับ
คนอื่นว่าไงครับ
โอ้โห
พี่ภูมิมาพี่ภูมิพี่เจษ
เอาจริงๆผมว่าเมื่อกี้เห็นพ็อกซี่เล่นแล้วจริงๆจริงๆเขาก็มีความเป็นทีมเวิร์กนะแล้วก็แล้วก็ผมว่าค่อนข้างเก่ง
เออ
แต่ว่าบัสเคยได้ยินข่าวมาว่าว่าหลายคนอ่ะเขาเล่นจนแบบ
โหด
ตึง
เออตึงมากแล้วก็แบบมีเรามาการันตีว่าแบบมีแบบดาวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ติดเม็ดด้วยติดเม็ด
ใช่ติดเม็ดเลยก็เลยอุ๊ยรอดูดีกว่าว่าจะเก่งขนาดไหน
ด้วย
ถ้าเราลงสนามจริงนี่อยากประลองฝีมือกันจริง
โอ้โห
โอ้โห
มาได้หมดเลยครับ
เพื่อนเรามาเพื่อนเรามาเพื่อนเรามาเพื่อนเราเพื่อนเรา
เพื่อนเรา
เออเพื่อนเรา
เพอร์เซนต์
อ่า
อะไรอย่างงี้
หรือหรือใครชนะแมตช์นี้เจอ ATLAS ต่อเลยกัน
เฮ้ยเราเป็นใครอ่ะอย่าพูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ว่าเรามีพี่ไหนนี่
เออ
ประเด็นคือมีแค่ไหนคนเดียวอะ
ไหนเวลอะไรคะ
อะไรนะครับ
แรงแรง
แรงอะไร
แรงนะอ่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งขึ้นคอนฮะ
อ่า
แต่ว่ามันมันเพิ่งรีเพื่อสองวันก่อน
ขึ้นคนแล้วเหรอ
เอาก่อนรีดิก่อนรีก่อนรี
จบที่ห้าสิบห้าดาว
อุ้ย
เฮ้ยแต่แต่ในวงนี้ก็มีอดีตคอนกันเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
ทุกคนเลย
skin ยังไงบ้างคะ
โอ้ได้เมื่อเช้า
skin นี่
วี ไอ พี ได้ไหน วี ไอ พี ได้ไหน
วี พี สิบครับ
ส่วนผม skin ขอลูกค้าครับ
วี ไอ พี แปด
แปดเหรอเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
เยอะเหมือนกัน
เหมือนกันมีพ็อกซี่เขาบอกว่าสูงสุด วี พี แปดนี่ วี พี สิบเลยเหรอ
อ่า
แสดงว่าจัดหนักเหมือนกัน
แม่ห้ามดูครับ
อย่าให้แม่รู้นะ
แม่รู้ยังตอนนี้แม่แม่รู้ยัง
ยังครับ
แล้วตอนนี้
แม่รู้ว่าเล่นเกมครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเติมมาเท่าไหร่
จริงๆเราเล่น อาร์ โอ วี นานนานแค่ไหนแบบว่า
โอ้
โอ้จริงนานมาก
นานนานมากครับ
เปิดมาแรกๆเลยเนาะ
ใช่
สมัยเรียนมหาลัยอะ
มอต้น
เออ
ในมหาลัยนี่มอต้น
เฮ้ยเออสมัยมา
จริงๆมหาลัย
ก่อนมหาลัยปะ
นี่ก่อนมหาลัย
ใช่ก่อน
อาจจะประมาณกลางๆมหาลัย
ใช่
มันนานแล้วเนาะสำหรับพี่เจษอะ
ซึ่งซึ่งมันนานมากโอ้ผมจบมานานมากแล้ว
ใช่จนจนน้องกำลังจะเรียนจบกันแล้วอะ
คือเรียกได้ว่าเกมที่ทำให้รักสนิทกันคือ อาร์ โอ วี
ใช่ใช่ใช่
เจอกันรอบแรกคือนัดเล่นเกมเลย
แล้วในทีมนี้ใครอ่อนที่สุดคะ
อุ๊ยเขาเรียกว่า
เขาถามแล้ว
พูดได้เลยเหรอ
พูดได้เหรอ
อะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
ชี้แล้วกันรักชี้เขา
พี่ครับพี่ครับผมผมว่าถ้างั้นอ่ะเปลี่ยนเป็นพูดดีกว่าผมว่าผมว่าชี้แอบซึ่งเอาผมยอมเลยผมผมอาจจะอ่อนสุด
ไม่ผมผมก็ไม่ได้เก่ง
เพราะว่าผมค่อนข้างเล่นแบบ feel ปิกัสโซ abstract ตามใจเรา
เออ
บางทีเล่น carry บางทีเล่น mage แต่ไปอยู่เลนกับไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือเราอยากมีเพื่อนอะไรเราอยากไปด้วย
ใช่บางทีไปฟาร์มป่ากับพี่ไนท์ทำไมก็ไม่รู้
เหมือนเราเน้นเข้าร่วมเนาะ
ใช่ครับ
ในเขาร่วมในเขาร่วม
จำจำตัวละครแรกที่เราเล่นได้ไหม
อืม
อุ๊ย
จำได้
จำได้จำได้
เล่นตัวตอนแรกเป็น
อ่ะไล่เลยไหม
ตอนนั้นเล่นเป็น main ซานิสครับ
อ่า
เก่ามากเก่ามาก
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไหร่
สกิลเติมพอสมควรพอสมควร
ก็สมควร
ครับ
ไม่พูดดีกว่า
main main ตัวแรกเป็นไอริครับผมไอริครับ
main ตัวแรกผมมากังกาครับ สมัยสมัยแบบมอต้นอะแต่แรก
ตัวเมตา
ผมชอบผมชอบทาร่าครับตัวตายยากดี
ตึงมาก
ใช่แต่เป็นทาร่า fighter นะเออ
ทาร่า
ผมชอบผมชอบกลิ้งพื้นนะไวโอเลตไวโอเลต
ตัวแรกผมจะเป็นสกัดครับ
ไอ้
ตอนแรกมากนานมากใช่
ถ้าตัวแรกเลยผมเล่นกาลีครับ ตัวแรกจริง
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 คนนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม
อ่ะให้นะฝากหน่อย อาร์ โอ วี
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาเชียร์น้องๆกันนะครับ วันนี้ก็จะบอกว่าตึงมือกันมาก
ใช่
ใช่แล้วก็วันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษมามอบกับทุกคนด้วยนะครับจะบอกว่าขนโชว์ขนเพลงกันมาแบบ
เพียบ
เยอะมาก
แน่นแน่นแน่นจนแบบผมอืมแน่นจริง
ๆเต็มระบบเต็มระบบ
เหนื่อย
ไม่ให้มันเดือดสมกับเกมเอา
ใช่
ใช่
เรียกได้ว่าแบบเชียร์เกมหนักแล้วอ่ะเชียร์ ATLAS ให้เต้นจบอ่ะหนักกว่าอีกใช่ครับผม
ให้เต้นจบ
ใช่ให้เต้นจบแต่ว่าจะบอกว่าสนุกแน่นอนครับแล้ววันนี้เราก็เตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่ครับผม
ครับผม
อ่ะพูดถึงเพลง
เพลงใหม่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ปล่อยแล้ว
ปอย
เออวิน
อ่า
แม่สมาดียังไงครับ
คือเรียกว่าเป็นเพลงที่ถ้าได้ยินเมโลดี้แรกคือร้องไห้ได้เลย
อุ้ย
ขนาดนั้น
ใช่
แล้วทั้งสองคนจะรักกันเมื่อไหร่ฮะ
เฮ้ย
แฮชแท็กทัดวิทย์
เอออย่า spoil มันไม่ต้อง
ไม่
เดี๋ยวเขารู้หมด
เพลงเพลงนี้เราได้อ่า อาร์ โฟร์ อี
เออ
มันเล่นใน MV ด้วย
ไม่ใช่พี่จังเหรอพี่จังไม่เหรอ
พี่จังไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นภาคต่อไป
อ่ะภาคต่อไปภาคต่อภาคต่อ
ตอนนี้เรื่องนี้ได้ยื่นเรื่องถึงคุณชลากรปัญญาชง
เออ
ว่า MV หน้า ATLAS จะต้องใช้
ใช่
คุณใช่
ชื่อเพลงอ่ะชื่อเพลง
ยิ่งใหญ่ฮะ
ใช่ใช่ครับอ่ะชื่อเพลงอะไรพี่
ชื่อเพลงตลกไหม
ตลกร้ายเนี่ยเนี่ยเพลงมันจะไม่ดังเพราะอย่างนี้แหละพี่
ไม่ได้พี่จู
ตลกร้าย
ตลกร้ายครับ Bad Comedy นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามชมกันนะครับจะบอกว่า MV สวยมาก
ใช่
ได้ผู้กำกับคือแบบสุดๆอะใช่ผมพี่ปิงใช่ผมแล้วก็สามารถติดตามดูได้วันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในของวงไหมคะ
มันคือเพลงเศร้าเหรอครับ
เฮ้ยใจเย็นเพลงอะไรพี่จู
อ๋อ
เออมัน
แต่แต่นี้ว่าไม่ไม่ได้เศร้าที่สุด
เออ
มันกึ่งกึ่งๆอะ
มันแล้วแต่คน
ที่สุดแต่ว่าบางคนอาจจะอินมาก
ใช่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 
พี่ภูมิ
ฮะ
จะร้องไห้เหรอ
ใช่ไหม
อินมากเหรอ
ไม่เอาไม่ร้องไห้ไม่เอา
เจอความรักไม่รักดีมาเล่นเกม อาร์ วี ดีกว่า
ใช่ครับก็เป็นก็เป็นอีก mood เพลงหนึ่งของ ATLAS ครับอีกอีกรสชาติหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอนค่ายครับผมอ่า
เขาไม่ต้องถามเลยพี่เขาเองเลย
อ้าวเป็น
ได้ได้ได้
เป็นพิธีกร T-Pop เออก็ครับผมสามารถติดตามรับชมพวกเรา ATLAS นะครับบนคอนค่ายนะครับผมจะบอกว่าคนมาทั้งค่ายเลยครับ เอ็กโอ เอ็กโอ Multiverse Concert นะครับผมวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะครับผมใครมีบัตรแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ใครไม่มีบัตรนะครับ ไปซื้อนะฮะรออะไรครับผมเออ
ช่องทางไหนคะ
ครับสามารถ
ซื้อได้ที่อีเวนต์
อีเวนต์ป๊อปครับ
อีเวนต์ป๊อปครับผมใช่
ในฐานะเสาหลักวงเต้นของค่าย
ครับผม
แบกยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้แบกตัวเอง
แบกตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า
ตอนนี้เห็นเห็นในโซเชียลเนาะก็จะเห็นว่าเราแบบบ่นกันมาก
เออ
ว่าแบบเปิดประตูหา เอ อาร์ พี่ทีมงานว่าไม่ไหวแล้วแบบซ้อมเหนื่อยมาก
อันนั้นพูดเล่น
ไม่
พูดจริง
เป็นเป็นเป็นช่วงที่ ATLAS เดินออกจากห้องซ้อมแล้วไม่คุยกันเลย เพราะว่าตาคือว่างเปล่าแล้ว
ล่าสุดเมื่อวานครับเมื่อวานประมาณสี่ทุ่มครึ่งซ้อมเสร็จปุ๊บแล้วทุกคนก็เงียบ ผมก็แบบ ทุกคนผมยกมือไหว้ครับกลับเถอะ
ไปเถอะ
คือคือที่เหนื่อยเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราอยากทำให้ performance มันดีที่สุด
อ่าใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์มี collab มีอะไรเต็มไปหมดอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามดูครับ
ใช่ผม
อยาก spoil เหรอคะ
เฮ้ยไม่อยากเลยครับไม่อยาก
อยากอยากก็มี collab ครับ
เอาเป็นว่า
มี collab หลายหลายหลายอัน
คือคือจะพูดว่าถ้าถ้าใครที่ติดตามพวกเราแล้วไม่ได้ไปก็พูดตรงผมว่าพลาดอ่ะ
เดี๋ยวจะตีลังกาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เต้นไม่เจ็บหลังกันตอนนั้น
จะมีสลับเพลงกับน้องๆในค่ายเพื่อนๆในค่ายบ้างไหมคะ
Maybe maybe
อาจจะอาจจะไม่รู้ต้อง
อยากรู้ใช่ไหมครับ ก็ต้องซื้อบัตรแล้วไปดูกันนะเออ
จะมี ATLAS การละครไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากรู้ใช่ไหมครับ ก็ต้องไปกด
ไปกดบัตรกันนะครับผมแล้วก็
ไม่ได้หรอนิดนึงนิดนึง
เอาเป็นว่า merchandise ก็มีขาย
อ่า
ไทยอย่างนี้เลยเหรอ
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกและพิเศษมากๆเพราะพวกเราแล้วก็น้องๆในค่ายทุกคนจะได้ perform ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
จะได้มีโชว์สุดพิเศษด้วยกัน เออ
ว่าก่อนหน้านี้
บนคอนค่ายก็ต้องมีการโชว์ด้วยกันอยู่แล้วพอ
ถ้าย้อนกลับไปนะครับ สอง ปีที่แล้วนะครับ เอ็กซ์ โอ เคยมีเป็น เอ็กซ์ โอ Showcase
อ่า
แต่ครั้งนี้กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
เออ
เป็นคอนเสิร์ต
ใช่ multiverse คอนเสิร์ต มันจะ multiverse ยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น
เออเพราะว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า multiverse ภาษาไทยคือ
อ่า multiverse เออ รับรองมันแน่นอนครับผม
แต่เห็นว่า ATLAS กับโฟร์ชอบสลับเพลงกันเต้นบ่อยๆ
ก็ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้น่าสนใจนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
กับค่าย เอ็กซ์ โอ ทุกอย่างเป็นไปได้
ใช่ครับผม
อาจจะเป็นได้วันนี้เลยก็ได้เปลี่ยนเฮ้ยได้ไอเดียได้ยินปุ๊บได้ไอเดียเปลี่ยนเลย
เออ
ไม่แต่จะบอกว่าอยากให้ไปดูกันจริงๆครับเพราะว่าพูดตรงคือหลาย ๆ อย่างมันยากสำหรับเรามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้โชว์อะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
คือถ้าอยากดูก็อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
เฮ้ย spoil แรงไหมวะ
อุ้ย spoil หนักกว่า
เดี๋ยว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 
แสดงว่าคอนนี้เราก็ทุ่ม
ทุ่มครับ
ทุ่มครับ
พูดเลยว่าตาราง ATLAS ต่อให้มีงานก็คือจะต้องพ่วงมาด้วยการซ้อมคอนค่ายทุกวันเลย
ผมว่าผมว่ากดดันพอๆกับคอนคอนเดี่ยว ATLAS เลย
ใช่ผมรู้สึกว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของพวกเราเหมือนกันครับ ที่ต้องแบบโอเคเราต้องทำให้มันแบบ perfect มากๆ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเตรียมการกันอย่างแน่นครับผม
เราก็หนักแน่นเลยอ่ะ เราไม่หนักแน่นเลย
เฮ้ย
คิดอะไรตลอด
ไม่เวลาพูดอะไรใช่ไหมแล้วพี่พี่หลังกล้องเขาชอบยิ้มแล้วก็แบบเอาแล้ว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 อย่างเงี้ยใช่
แต่แต่ขายแรงมากนะวันนี้พวกเราเนี่ย
วันนี้ขายแรงครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆ ก็เป็นครั้งแรกที่แบบอ่ะเป็นครั้งแรกแล้วกันใครไม่ได้มาดูก็แบบเออ ไม่รู้จะคุยกับเขาไงอะ
ผมว่าพี่ไม่ไหวละ
ไม่ก็คือมาดูคอนใช่ป่ะถ้าไม่ไม่ได้มาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
เหมือนดูหนังไม่คนละเรื่องเลย
เออ
คนละ gen อะ
เออวายไม่ได้มาดูอย่างเงี้ยมันจะไปเริ่มคอนนี้
เออไม่เลื่อนละไม่เลื่อนละ
คอนครั้งนี้ต้องเตรียมตัวไง
เอ่อ
อย่าอย่า
อาจจะต้องเริ่มจากการเตรียมบัตรก่อนเลยเตรียมตัวอย่างเตรียมซื้อก่อนทีถ้าซื้อแล้วก็จบแล้วไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกเดี๋ยวก็พอ
ใช่
เตรียมบัตรเนาะ
เตรียมบัตรพอ
เตรียมบัตรอาจจะเป็น
พอ
มาดูแบบปล่อยใจปล่อยใจ
เออ
จอย
อย่าคาดหวัง
เฮ้ยแต่ละอย่างที่พูดเนี่ยคาดหวังมากเลยนะ
แต่ที่พูดมาทั้งหมด
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไง
แต่
คาดหวังได้ไหม
คาดได้
คาดเยอะหน่อย
อาจจะเป็น feel คาดเดาไปก่อน
เออคาดเดาคาดเดาได้คาดเดาได้
ฝากฝากทั้งคอนเสิร์ตที่เราพูดเนี่ย
ไป
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมา
ขมวดมาขมวด
ครับผมตอนนี้นะครับเวลาครับก็จะมีคอนเสิร์ตค่ายนะครับ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse Concert นะครับซึ่งจากวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับทาง Event Pop นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้
เพลงใหม่
ครับเพลงใหม่ของพวกเรา ATLAS ครับจะปล่อยวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้รอติดตามดูกันนะฮะแล้วก็ MV สวยมากๆ ผมได้ยินแว่วๆมาว่าสวยมากๆยังไม่เคยเห็นเลยครับแต่สวยมากๆใช่เพลงก็คือสุดยอดมากๆอ่าแล้วจะเต้นยังไง
ก็สุดยอด
อ่าสุดยอดเหมือนกันลองไปดูนะครับผมก็ฝากพวกเรา ATLAS ไว้ด้วยนะครับ
วันนี้พูดเก่งนะ
ไปฝากเอาไปฝากเอาเหรอ
เอาวีพี่จูเอาวี
และสุดท้ายนะครับ แต่แต่แต่
แต่เอาวันนี้ก่อน
เอาวันนี้ก่อน
จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่จู
คือความสนุกในอนาคตมันยังไม่มาแต่วันนี้ความสนุกมันเริ่มขึ้นแล้วเออคือเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน อาร์ วี T-Pop เอ็ม วี พี
Show Match
อ่าครับผมซึ่งที่บอกว่าเรามีน้องๆใน T-Pop หลายวงมากๆแล้ววันนี้เราก็ได้มามอบความสุขโดยการที่ได้โชว์เออมาเป็นการแบบพักเบรกพักหายใจกันหน่อย
เออ
ใช่ซึ่งจะได้หายใจหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับรอติดตามดูความสนุกของพวกเรากันได้นะครับ
แต่ไม่ spoil จริงๆหรอ
เปิดนะคะ
ผม spoil ไม่ไปหมดแล้ว
ดีเจดีเจ
spoil แล้วครับ
วิดีโอค่ะ
ครับผม
เอาแบบว่าถ้า ATLAS ชนะชนะ อาร์ โอ วี ขอท่าชนะหน่อย
อ่ะเราแข่ง
อันนี้ท่าชนะใช่ไหมครับ
ถ้าชนะถ้าชนะอ่ะถ้าชนะ ได้เลยถ้าชนะ